โยมเป็นห่วงแต่ต้องห่างอยู่ทางบ้าน สังฆทานเดลิเวอรี่มีมาบ่อย มีแก๊บไบค์ส่งซีฟู้ดสูตรเลิศลอย พระอร่อยโยมจ่ายถวายทาน โอ้ศรัทธาชาวพุทธไม่หยุดนิ่ง ไม่ทอดทิ้งพระสงฆ์ส่งอาหาร พระซาบซึ้งโมทนาสาธุการ ให้โยมผ่านโควิดพิชิตชัย พระมหาวิทยา ปริปุณณสีโร สวัสดีครับ กับผมในนามพรเทพเสียงหลอม วันนี้จะมาเปิดประวัติพระเกจิอาจารย์เลื่องชื่อในภาคใต้อีกรูปหนึ่ง พระครูวิทูลธรรมศาสตร์ หรือที่เรียกกันในนามหลวงพ่อกล่อม หลวงพ่อกล่อม อดีตเจ้าวาดวัดโพธาวาส ตำบลมะขามเตี้ย อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็น เป็นพระเกจิอาจารย์ ผู้ทรงวิทยาคมที่มีชื่อเสียงโด่งดังรูปหนึ่งของภาคใต้ อัตโนประวัติของท่าน หลวงพ่อกล่อมเป็นคนพื้นเพจังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นชาวบ้านริมคลองท่ามะตูม ตำบลมะขามเตี้ย อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานี เกิดเมื่อวันพุธแรมหกค่ำเดือนหนึ่งปีมะเมีย ตรงกับวันที่ เก้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสามร้อยแปดสิบเก้า ท่านมีนามเดิมว่ากล่อม แก้วกล่อม โยมบิดามารดาชื่อ นายคงแก้ว และนางนุ้ยแก้วกล่อม ในวัยเด็ก ศึกษาหนังสือไทยและอักขระสมัย ที่วัดโพธาวาส ก่อนอุปสมบทนั้นเคยแต่งงานครองเรือน จนมีบุตรหนึ่งคน แต่ด้วยความเบื่อหน่ายชีวิตในคฤหัสถ์จึงตัดสินใจอุปสมบทเมื่ออายุได้ ยี่สิบสี่ ปี เมื่อวันที่ ห้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบสาม ณ พัท ณ พัทสีมา วัดโพธาวาส โดยมีพระครูสุวรรณรังสี เจ้าอาวาสวัดโพธาวาส และเจ้าคณะเมืองกาญจนดิษฐ์เป็นพระอุปัชฌาย์ ภายหลังอุปสมบท ท่านได้อยู่จำพรรษาที่วัดโพธาวาส อยู่ศึกษาวิชาจากพระครูสุวรรณรังสี เมื่ออยู่ในสมณเพศ หลวงพ่อกล่อม เคร่งครัดในพระธรรมวินัยอย่างยิ่ง ต้องลงโบสถ์ทำวัดเช้าเย็นทุกวันไม่เคยขาด แม้ท่านจะอาพาธก็ตาม ท่านเคยได้กล่าวไว้ว่า วันใด ที่เราไม่ได้ลงโบสถ์นั้น หมายถึง วาระสุดท้ายของชีวิตได้สิ้นแล้ว นอกจากนี้ ยังตั้งใจศึกษาพระปฏิปริยัติธรรม และท่องบทสวดมนต์เจ็ดตำนานสิบสองตำนานจนขึ้นใจ มุ่งมั่นปฏิบัติวิปัสสนา จนเป็นที่เคารพศรัทธาของพระภิกษุสามเณรและชาวบ้านทั้งหลาย ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสอง พระครูสุวรรณรังสี ย้ายไปคลองวัดกลาง หลวงพ่อกล่อมจึงดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดโพธาวาสสืบแทน หลวงพ่อกล่อม เป็นพระนักพัฒนา ทำนุบำรุงและปฏิสังขรณ์วัดให้เจริญรุ่งเรืองอยู่เสมอ ด้วยคุณงามความดีที่หลวงพ่อกล่อม และชาวบ้าน ชาวบ้านจึงมักเรียกชื่อท่านว่าพ่อท่านกล่อม หลวงพ่อกล่อมเป็นพระเกจิผู้ทรงวิทยาคม และมีชื่อเสียงโด่งดังมาก เรื่องเรือแข่ง ในงานประจำปีของจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่เรียกว่า งานชักพระ ซึ่งจะมีการแข่งเรือยาวกันสมัยนั้น เรือของวัดโพธาวาส ไม่มีคำว่าพ่ายแพ้ต่อผู้ใด เล่ากันว่า ท่านให้ลูกศิษย์จัดการขุดเรือขึ้นมา พอเวลาเช้าของวันแข่ง ท่านจะออกมายืนริมน้ำ คลองมะขามเตี้ย แล้วบริกรรมคาถา ปรากฏว่า เรือที่จอดอยู่บนคาน แล่นลงน้ำได้อย่างอัศจรรย์ นอกจากนี้ ท่านยังสามารถบริกรรมคาถาสะกดจระเข้ ซึ่งชุกชุมนัก ในบริเวณลำน้ำมะขามเตี้ยและแม่น้ำตาปี ได้เช่นเดียวกับพ่อท่านคล้ายแห่งวัดสวนขัน ล่ำลือกันว่าคาถาสะกดจระเข้ของหลวงพ่อกล่อม จะทำให้จระเข้ที่ว่ายน้ำผ่านหน้าวัด ต้องโผล่หัวผ่านไป และปากก็ไม่สามารถอ้าขึ้นได้เช่นกัน ดังนั้นวัตถุมงคลของท่าน จึงเป็นที่นิยมของบรรดาลูกศิษย์ลูกหา และชาวสุราษฎร์ธานีอย่างสูง ส่วนใหญ่ ท่านจะสร้างตะกรุด และสาลิกาลิ้นทอง ที่มีพุทธคุณเข้มขลัง ในด้านอยู่ยงคงกระพัน แต่เป็นที่นิยมและหายากสุดคือ เหรียญหล่อรูปเหมือนรุ่นแรก ที่สร้างในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ โดยหล่อกันที่โรงครัว จึงมักเรียกกันว่า รุ่นโรงครัว ลักษณะเป็นเหรียญหล่อแบบโบราณ ทรงกลมรีหูขวาง หล่อด้วยเนื้อทองผสมเงินหัวนโม และทองคำที่ชาวบ้านนำมาถวายใส่เบ้าหลอม เนื่องจากเป็นการหล่อแบบโบราณ เหรียญจึงมักชำรุด หรือติดไม่เต็มพิมพ์ เหรียญหล่อรูปเหมือนพระครูวิทูรธรรมศาสตร์ที่สมบูรณ์แบบจริงๆจึงมีน้อยมาก หลวงพ่อกล่อม มรณภาพลง เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ สิริอายุ แปดสิบหก ปี และได้รับพระราชทานเพลิงศพ เมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ที่วัดพัฒนาราม ตำบลตลาด อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยมีหลวงพ่อพัฒนลโท เจ้าอาวาสเป็นเจ้าภาพ เล่าขานกันว่าในช่วงเช้า วันที่ท่านจะมรณภาพนั้น หลวงพ่อเกิดอยากฉันน้ำมะพร้าวอ่อนขึ้นมา ลูกศิษย์จึงได้ปีนต้นมะพร้าวเก็บมาให้ท่าน ลูกหนึ่ง ครั้นเมื่อผ่ามะพร้าวออก ปรากฏว่า มีลูกปลา ภายในมะพร้าวนั้นอย่างน่าอัศจรรย์ ท่านจึงให้ศิษย์ นำไปใส่ไว้ในโถแก้ว ครั้นเมื่อตกเย็นวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ท่านก็มร ท่านก็มรณภาพ และปลาที่พบในมะพร้าวก็ได้จากไป อย่างน่าประหลาดใจ